สวัสดีครับ คำถามคำตอบครั้งที่ สิบเอ็ด มีตัวแปรแทรกนะครับ ในกรอบแนวความคิด คำถามจากผู้ชมคลิปใน YouTube นะครับ สอบถามมาว่านะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับกรอบแนวคิดในการวิจัย เกิดมีตัวแปรแทรกนะครับ หรือ Mediator ไม่ทราบว่าจะใช้ Regression ในการวิเคราะห์ได้หรือไม่นะครับ และต้องวิเคราะห์อย่างไรในโปรแกรม เอส พี เอส เอส สำหรับตัวแปรแทรกนะครับ จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อนะครับ ในงานศึกษาของเรานะครับ พบว่าอิทธิพลตัวแปร x ที่มีต่อ y นะครับ มีอิทธิพลต่ำมากนะครับ หรือมีค่าเท่ากับศูนย์ เมื่อเทียบกับอิทธิพลนะครับ ที่ ส่งผลผ่านตัวแปร c นะครับ ในลักษณะเช่นนี้เราเรียกว่าตัวแปร c นี้เป็นตัวแปรแทรกนะครับ ในกรณีกรอบแนวความคิดที่มีตัวแปรแทรกนะครับ ก็คือตัวแปรที่เราไม่ได้ต้องการศึกษานะครับ แต่มีอิทธิพลต่อตัวแปรตามนะครับ เข้ามาแทรกกลางระหว่างตัวแปรอิสระและตัวแปรตามนะครับ ในการวิเคราะห์ โดยทั่วไปนะครับที่ผ่านมา x นะครับจะมีผลต่อ y นะครับ ซึ่งลักษณะนี้เราจะใช้การวิเคราะห์ถดถอยพหุนะครับ หรือการวิเคราะห์ถดถอยเป็นการ วิเคราะห์ผลกระทบทางตรงหรือ direct effect นะครับ คือดูเฉพาะผลกระทบที่ x มีต่อ y นะครับ แต่กรณีที่กล่าวถึงนี้นะครับ เป็นการวิเคราะห์ที่มีตัวแปรแทรกอยู่ ซึ่งการวิเคราะห์ในลักษณะนี้นะครับ การวิเคราะห์ถดถอยไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าเป็นการวิเคราะห์ได้เพียงแค่ direct effect นะครับ การวิเคราะห์ที่มีตัวแปรแทรกนะครับ จะต้องใช้การวิเคราะห์สมการโครงสร้างหรือ เอส อี เอ็ม นะครับ ซึ่ง ถ้าต้องการใช้นะครับ การวิเคราะห์สมการโครงสร้างในโปรแกรม เอส พี เอส เอส นะครับ จะต้องทำการติดตั้งโปรแกรมเสริม ที่ชื่อว่า Amos เพิ่มเติมนะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน YouTube เป็นกำลังใจชอบใจ ช่วยกดไลค์ ต้องการแบ่งปัน ช่วยกดแชร์ ต้องการ ติดตามนะครับ กรุณากด Subscribe ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ